อยากจะให้ ลบหลักเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่ว่า คือชดเชยให้ชาวบ้านไม่ได้เนี่ย ให้กลับเข้ามาอย่างพวกไฟฟ้าอย่างเนี้ยอุปกรณ์ไฟฟ้าสี นะแล้วก็ของบางสิ่งบางอย่างที่กำหนดมาแล้วว่าไม่ได้เนี่ยอยากจะให้ชดเชยให้ชาวบ้าน
มีอะไรบ้างที่มันเสียหายแล้วมันไม่ได้อะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของใช้ เขาบอกว่าของใช้ตู้เตียงอะไรพวกเนี้ยเราสามารถยกได้แต่บางทีเรายกแล้ว มันสามารถที่จะโค่นลงน้ำได้เพราะว่ามันสูงน้ำมันสูงใช่ไหม เราไม่ทันอ่ะ เราเอาคนอย่างผมเนี้ยอยู่บ้านคนเดียวเนี้ยผู้ชายคนเดียวเราจะไปยกอะไรไหวคนเดียวตู้ยกไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเขาไม่ชดเชย
ปีที่แล้วนี่ได้ประมาณหลังหนึ่งประมาณสักกี่บาทนะตั้งแต่น้อยไปถึงมาก
ก็ ตั้งแต่70 บาท ยัน 8,000 9,000 แล้วแต่ความ
70 บาทนี่คือเสียหายทั่ว
ค่าตะปู
อ๋อ
น้ำกระแทกพื้นกระดาน ตะปูหลุด ก็เอาแค่ค่าตะปูไป1 กิโล70 บาท
อ๋อ